พร้อมนะพร้อมนะ
เออพร้อม
Welcome home ขอต้อนรับกลับบ้านค่ะพี่โจ
ขอต้อนรับกลับบ้านครับพี่โจ
จ้าทุกคน
โจ นุ่นทำกับข้าวให้เพียบเลยนะ
งั้นขอลูกว่ากอดทีนึง
คิดถึงคิดถึง
เอ่อขอลูกตรงกอดทีหนึ่ง
ขอบคุณมากนะเฮียช่วยผม
เฮ้ยโจ งั้นฉันเอาป้ายขายบ้านออกนะเว้ย
งั้นแสดงว่าพี่โจไม่ย้ายไปไหนแล้วใช่ไหมคะ
โหถ้าเขายังกล้าย้ายอีกนะเขาก็ใจดำมากแล้วแหละเพราะพวกเราเนี่ยทั้งทุ่มเทความรักความภักดีให้เขาขนาดนี้อ่ะ จริงไหม
โอ้โหความรักความภักดีเลยอ่ะ
เฮ้ย เอาป้ายออกเลยวัดหนึ่งสองสาม
พี่โจไม่ขายบ้านแล้ว
โอ้ยนี่ดีใจเป็นเด็กเลยนะเราอะฮะ
โจ มีคนรอโจอยู่ในบ้านอ่ะ
ฉันกำลังหาเพื่อนเตะบอลอยู่พอดีเลย นายนี่ไม่เข็ดนะโดนฉันอัดมาตั้งแต่เด็ก ฉันเนี่ยขาโหดนะเว้ยเล่นทั้งคนทั้งบอล โจ นายจะเตะฉัน จะต่อยฉันยังไงก็เอาเลย ระบายออกมาให้หมด แล้วเราสองคน ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่ว่านายจะทำยังไงเนี่ยระหว่างเราก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นายไม่ยกโทษให้ฉัน นายคือคนที่อยู่ข้างฉัน ในวันที่ฉันลืมตาดูโลก วันที่เราจากโลกนี้ไป เราก็จะอยู่ข้างกัน เราสองคน คือความผูกพันทางสายเลือด ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ เจ
BUGABOOINTER